เป็นตัวแทนแล้วแต่กระจายสินค้าออกไม่ได้ หลายคนนะครับที่ตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นตัวแทนกับบริษัทต่างๆนะครับ เพราะว่ามองเห็นโอกาสอยากประสบความสำเร็จอยากจะร่ำจะรวยนะครับ เหมือนกับที่เขาชวนเชื่อเหมือนกับที่เขามาโฆษณาให้ฟังครับ แต่หลายคนพอตัดสินใจกระโดดลงไปครับ กลับนะฮะต้องกองกับ ต้นทุนที่มหาศาลนะครับ เพราะว่าการลงทุนนะครับมันจะต้องมีความเสี่ยง และความเสี่ยงที่ได้รับมาก็คือสินค้านะครับมหาศาล สินค้าที่เราต้องกระจายออกไปครับ ถ้าวันนี้นะครับคุณมีสินค้าแล้วคุณยังไม่รู้วิธีกระจายสินค้าออกไปครับ คุณอย่าคิดว่าคุณจะไปชวนใครได้ครับ เพราะว่าแม้กระทั่งตัวท่านเองนะครับ ที่เป็นตัวแทนก่อนที่จะไปแนะนำคนอื่น คุณยังไม่มีวิธีที่จะกระจายสินค้านะครับ คุณได้แค่มองหาวิธีที่จะเลขาย วิธีที่จะนำสินค้าไปเลขายไป ไปแจกไปแถมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นการทำให้คุณขาดทุนทางด้านธุรกิจ ถ้าตัวท่านเองขาดทุนทางด้านธุรกิจนะครับ ท่านอย่าหวังเลยว่าท่านจะไปช่วยคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงเนี้ยต้องคิดให้ดีนะครับว่าเมื่อเราตัดสินใจเป็นตัวแทนแล้ว เรามีวิธีหรือระบบหรือทีมนะครับ หรือองค์กรมีวิธีที่จะกระจายสินค้าออกไหม เพราะว่าการที่เราทำได้ก่อนเราถึงไปสอนคนอื่นได้ การที่เรารู้วิธีก่อนนะครับ เราจะทำได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ เป็นตัวแทนศึกษาดีๆว่านะครับ ระบบการทำงานนับตั้งแต่หลังจากที่เป็นตัวแทนแล้ว มันมีสเต็ปอย่างไร จะทำออนไลน์ จะทำออฟไลน์ แล้วก็มีแผนงานยังไงนะครับ แล้วก็มีใครที่จะนำทางให้คุณเดินไปสู่ความสำเร็จครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาครับ เพราะว่าถ้าหากคุณไม่คิดถึง เส้นทางระหว่างการที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย คุณมองแต่ว่าเฮ้ยโอกาสแล้วก็เงินก้อนโตที่รออยู่ตรงหน้าครับ แต่คุณไม่รู้วิธีเดินนะฮะ คุณก็จะไม่สามารถไปสู่เป้าหมายนั้นได้ครับ